ทางโน้น
ฮะ เดี๋ยว
เราตรงโน้นเดิน
โอ้โห ตรงนู้น เออ เดี๋ยวก่อน จะมาเดินดู เดี๋ยวก็จะกลับเพราะไม่นั่งหรอก อืม ถ้ามาหลายๆคนก่อนโอเค
อืมถ้ามาหลายๆคนนั่นถ้าแม่เอาเย็นเนี่ยแม่เย็นๆอ่ะนั่งได้แล้วถ้ามาแม่มากลางวันก็มานั่งเป็น
เออ เออ
คุณยายตากแห้ง
เออ ใช่ เออ ตอน
มาเย็นๆเพราะพระอาทิตย์มันตกฝั่งนู้นด้วยก็โอเคอย่างนี้ก็ลม
เออ เออ
ลมเย็น
ใช่ เย็นๆก็ยังพอนั่งได้ ถ้ามาหลายคนน่ะเนาะ มานั่นน่ะ เออได้สั่งอะไรมานั่งกินอะไรอย่างงี้ไง
ครับ
มาอย่างเงี้ยเดินดู มาเดินดู เดินดู เนี่ยไหนก็ได้มาแล้วสามสิบกว่าปีแล้วเนี่ยสามสิบกว่าปีแล้วแม่ไม่ได้มา ทะเลหัวหิน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะถ่ายคลิปช็อตเดี๋ยวก่อน
หินเป็นหิน
อืม เดี๋ยวก่อนจะถ่ายคลิปช็อต อืม แล้วเขาก็ขึ้นตรงนี้ที่เดียวเหรอ
จริงๆก็มีทางอื่นขึ้นได้อีกอ่ะมีมีซอยเราก็ไม่รู้ขึ้นทางไหน
เหรอ เออ
ก็เดินแล้วก็ขึ้นอย่างนี้แหละ
อืม โอ้โหทรายมันทำไมละเอียดดีจังอะ ทรายมันละเอียดดีจัง <coughs> ที่หน้าเราพวกไอ้ นี่มันชอบมาหลานพ่อใหญ่อ่ะ
ก็ได้ ก็ได้ยัน
อืม มันมากันอยู่ตรงนี้แหละ
อ่า กว่าพัทยา
อืม
แต่บางแสนพัทยาบางแสนคนมันเยอะ
เออ
แต่ไม่ได้ไปนานแล้วพัทยาบางแสน
มันมาเนี่ยมันชอบมาหัวหินกันไง
อ่าฮะ ไม่แต่ที่มันตกก็โอเคอ่ะพอมันเย็น
เออ เออ รถเก็บขยะเนี่ยนะเขาไม่ให้ไม่ให้เปื้อนเลยเนาะ
หัวหินมันก็ยังไม่ตื้นไม่ตื้นเท่าพัทยา
เออ แต่พัทยามันตื้นกว่ามัน นั่น
มันแหล่ง
เออ
บันเทิง หัวหินเขาก็มีเนี่ยเขาก็มีเป็นโซนมันไม่ได้แบบถึงขั้นพัทยา
เหรอ อ๋อ
นู่นว่าเขาที่แม่ว่านะที่แม่ว่าเฮ้ยมีนู่นนี่นั่นก็ได้เป็นเขานู่นแหละเขาตะเกียบ
<coughs> อ๋อตรงตรงตรงนู้นอ่ะนะ
ใช่ถ้าแม่บอกเขาที่เคยมาก็ได้เป็นเขาแค่ตรงนู้นแหละ
อืม คิดว่าตรงนู้นแหละ เออ เพราะมัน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 อยู่ห่างไม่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 ห่างไกลไอ้นี่เท่าไหร่อ่ะ
ครับ
เออ อืม แค่ลมนี่มันก็แรงพออยู่แล้วลงมาเล่นน้ำมันยิ่งขาวปึ๊ดเลย เออ อืม
ไว้ถูกหวยมีตังค์จะมานอนเล่นแสงเก็นเออเซนทาราครับ แล้วก็มาลงหาด
อ๋อ
<laughs> นี่ไง
อ๋อ
คืนละสามพันสี่พันแล้วมั้ง
โอ้โห สามพันสี่พันเราเช่าอย่างนั้นนะมีรถอ่ะเราขับรถมามาหาดิ
เอา มีตังค์ไงแล้วเขามีตังค์ครับ
โอ้
<laughs> แล้ว เราต้องลองเที่ยวแบบคนรวยดูบ้างว่าเฮ้ย เป็นยังไงอะไรเงี้ยสักครั้งอะไรเงี้ยเฮ้ยตรงนี้เขาเป็นยังไงห้องเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม ก็ อ๋อ อืม
ก็เผื่อแม่อยากกินหอยจ้ออุ่นไม่ได้เอาไปอุ่นเขามีอยู่แล้วถ้าสามพันสี่พันต้องหาเช่าบ้านเช่าห้องเนี่ย
<laughs> เออ
ทำกับข้าวกินเองอะไรเงี้ยก็มีอะไรเงี้ย
มันมีเหรอ
บังกะโลหรืออะไร
แถวนี้อ๋อแถวนี้มีเหรอ
นี่
อ๋อ
บ้านเป็นหลังวิลล่าเขาก็เรียกเป็นพูลวิลล่าก็มี
อ๋อ
แต่ว่าก็เป็นจะแพงไงคืนละเป็นหมื่นไม่งั้นนะพวกนั้นนะ
อืม
เป็นบ้านเป็นบ้านนะนะ
เออ
เออเรามามันก็
อืม
โรงแรมอะไรเงี้ยฝรั่งเขาผมหนูไม่เชื่อเขามานอนโรงแรมนี้แหละ
อืม
คืนละพันกว่าบาท มันก็แล้วแต่เกรดโรงแรมอาจจะพันกว่าบาท
อืม
แต่พวกนี้มันก็เกรด
เออ มัน
ไอ้นั่นไป
ยังไงอ่ะเขามันพันกว่าบาทที่นู่นมันมามาเทียบเงินของเขามันก็
มันก็ถูกกว่ามันก็มันก็ถูกไง
มันเออมันถูกอย่างนี้ไงเออ
เงี้ยสามพันเขาก็นอนได้สบายอะไรเงี้ย
อืม
ก็เดี๋ยวดูนักท่องเที่ยว จีน คนไทยนอนสุดๆนอนคนไทยก็นอนตึก
เออ เออ
Beach and Bistro ครับ
ตอนนี้ เออตรงนี้ทะเลหัวหิน
มีเราก็อยากลงสักครั้งหนึ่งอะไรสักคืนสองคืนนะเป็นยังไงเซ็นทาราอะไรเงี้ยมีอะไรบ้าง
เออ ไม่เคยมาเจอ พ่อใหญ่อย่างนี้ แต่มันกลับไปแล้วแหละมันก็มาไล่ๆกันกับแม่นั่นแหละแต่ว่ามันกลับไปก่อนแล้วแม่เพราะแม่อยู่นานไง อืม
ใครก็อยากมาโอ้อยู่ริมโรงแรมอยู่ริมทะเลลงเล่นทะเลได้เลย
เออ ไม่น่านะมันบอกว่าเออมันทะเลมันสะอาดอะไรอย่างเงี้ยมันแบบว่าชายหาดมันสะอาดมันชอบมาหัวหินเออ
เขาก็สะอาดไง สะอาดครับหัวหินน่ะ สะอาดสะอาด
อืม
แล้วมันก็จะเงียบสงบเพราะว่ามันไม่เหมือนพัทยา
เออ
พัทยาจะเป็นถนนตืดริมชายหาดเลย
อืม
มันจะยากผมก็ถ้าตอนนี้นะ
เออเออ
มาไม่รู้มันเดินยังไงนะถ้าชายหาดสงบก็จะเป็นชะอำหัวหินน่ะนักท่องเที่ยวจะมาพักผ่อน
อ๋อ อ๋อ น่านั่น
ชายหาดยาว
ไปนู่นเลยเนาะตรงนู้นคนก็เยอะเนาะ นู่นน่ะตรงนู้นน่ะเนาะ
ครับ
อืม ตรงนี้มันมีทางขึ้นแล้วเหรอ เดินไปดูไหม เดินไปอีกหน่อยหนึ่ง เผื่อมี ของ ของเราอยู่ทางนี้ใช่ป่ะ
ครับ ยังไงก็ต้องออกทางเดิมนะครับรถรถ
อ๋อ
ตลาดอยู่นู้น
อ๋อ อ๋ออีอ่อนอ่ะ
โอ้ยมานอนตากลมตากแดดนะตากลมนะ
เออ
แอบโอเซอร์
ดูดูคนมันลงไปเล่นน้ำมันไม่กลัวหรือไง
นะ
ว่ามันลงไปตรงนู้นมันไม่กลัวหรือไง
ก็น่าจะอย่างนี้
ฮะ โอ้ยแอบแม่แค่หน้าอกแม่ก็หายใจไม่ออกแล้ว ดู โอ้คนมันลงไปเยอะนะนะ มันไม่กลัวหรือไงมันไม่กลัวคือ
มันอาจจะไม่ลึกไงมันไม่เหมือนหาดอะไรหาดที่ระยองแม่ลำพึงมันหาดออกไปแล้วก็เป็นหลุมไปอันนั้นน่ะอันตราย
เหรอ อ๋อ อ๋อ
เราจะกั้นไว้เลยไม่เกินนี้เพราะเป็นหลุมลึก
อ๋อ โอ้
นี่ก็
อืม นู่นน่ะอยากได้วิวตรงนู้นน่ะเขาตรงนู้น
เคยขึ้นไปอยู่ ใช่ปะวะหรือว่าเขาหินเหล็กไฟโอ้ยเขาหินเหล็กไฟไม่ได้เขาตะเกียบนั่นแหละเขาตะเกียบ
ตรงนั้น
ไปอยู่มันไม่เคย เรา
อ่า สวยจริง
น่าจะ
ๆต้นอะไร ต้นมะขามเหรอ เนี่ยที่ที่ในวังตรงนั้นนะมันจะมีแต่ต้นไม้ใหญ่อย่างนี้ทั้งนั้น แล้วก็มี คน ชุดไทยอ่ะมานั่งห้อยขา อาหารเนี่ยเห็น แทบทุกคนเห็นจนชินว่างั้นเถอะ เออ เห็นจนชินอ่ะ อืม โอ้ อ่าไอ้ตรงนู้นเขาเขาไม่ให้นั่นตรงนู้น อะไรนะเขาเรียกอะไรนะตรงขาวๆนั่น
เป็นตึกประภาคาร
อาภาคาร
โอ้ไปของไปด้วยเนี่ยไม่น่าจะมีแรงพอแล้วมั้ง
อืม
ไม่นั่งเรือไปไม่ได้ไป
เออ เออ อืม
ไม่ใช่นักกีฬาไตรกีฬาค่าย
อืม
ใหญ่นะ
เออแต่มันเหนียวเนาะเหนียวตัว
ล่มทะเล
เหนียวจริงๆทำไมแป๊บเดียวแม่ทำไมมีขี้เกลือขึ้นวะ <laughs> เออเอาคลิปนี้ให้ดูนานๆหน่อยสิบนาที เอาให้ดูสิบนาที โอ้โห ก็นั่งกันดูข้างบนนะเขาก็มองลงมาเห็นนะนะ อืม แต่ระยองก็เคยไปอยู่ไปนอนมันแบบว่ามันเป็นอย่างเงี้ย ตอนนั้นอะ ไปแล้วก็ตอนนี้มองทะเลก็มองเห็นอย่างนี้
ไม่อยากมองเยอะครับเมาคลื่นจริงๆ <laughs> มอง
เอา
เห็นเห็นห่วงยางลอยขึ้นลอยลงบางทีก็เมา
เหรอ เออ
แค่นี้ก็บอก
เออ
ฝรั่งเขาเรียกอะไรนะ
แล้ว ยาย